โอ้โหดูเฟิร์นสวยๆนะ วันนี้พาดูต้นเฟิร์นสักหน่อยดูเพลินเลยฮะ สวยมากๆนะสีเขาออกเหมือนสีใบตองอ่อนนะ สวยงามฮะนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมวันนี้พามาชมไม้ตระกูลเฟิร์นกันหน่อยนะ สวยๆนะ อันนี้ชื่อว่าเฟิร์น บอสตันนะ อันนี้ขายอยู่กระถางละ200 บาทครับผมนี่ กระถางสวยๆเนี่ยสำเร็จเลยเอาไปแขวนหรือว่าเอาไปตั้งก็ถือว่าสวยงามนะ นี่ฮะ ชอบสีฮะสีเขาออกเหมือนสีใบตองอ่อนนะออก เขียวๆออกเหลืองๆนะ สวยงามฮะเนี่ย คือพวกนี้เวลาเราไปตั้งแล้วโดนลมมันจะปลิวไสวสวยงามนะเนี่ยมัน เนี่ยทำให้ ผ่อนคลายฮะเนี่ย ดูเพลินๆเลย สนใจก็แวะมาได้ฮะตลาดนัดโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ ช่วงนี้ก็ คนเยอะนะมา ดูไม้กันเยอะเลย นี่แหละ ไม้สวยๆนะ ตลาดนัดวันอังคารโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ สัตหีบชลบุรีครับผมนะ สนใจก็แวะมาได้